สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาชมรีวิวนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ มาจัดชุดออกท้ายปลายคาร์บอนสีทองนะครับ จากร้าน UD ท่อซิ่งนะครับ สาขาปราจีนบุรีนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะครับ สอง สาม สี่ สอง หก สอง สอง นะครับ หรือว่าจะเป็นทางสาขาลพบุรีสระบุรีนะครับ อยุธยา แปดริ้วนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองทักเข้าไปในเพจได้เลยนะครับ UD ท่อซิ่ง หรือว่าจะเป็นทาง YouTube UD ท่อซิ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดู
เดี๋ยว อ๋อ กำลังกำลังจะเดี๋ยวเลย